เจอเลนแล้วเจอเลนแล้วมาเจอเลนโอ้มาดามเม็ดแล้ว มาดามเม็ดแล้ว โอ้ โอ้ เตะนั่นปกซึก โอ้มาดามเม็ดแล้ว โอ้ โอ้ มาดามเม็ดแล้ว มันมัน โอ้ โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย
เซ่เซ่เซ่
มันเมื่อยมันแล่นเข้าไปเนี่ย ตัวมาน่ะมัน
ตัวผูตัวผู
ไหลตรง หมูปลาพุ่นมันเมื่อยแล้ว ไหลกับวัดแทนว้า แต่นั่นนะบุ
กับปิ้น
โอ้สุดยอดสุดยอด ครับครับครับแต่นั่นนะบุก โอ้ กูไกลกัน กูจะเตะรังเราสะเตะรังเมื่อเวลามึงกด
เออเออเออ
แม่ป้า แต่บักใหญ่เลย อ่าครบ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 
เออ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 
อ่าอ่าอ่า
เออเออเออ
งอนักคนตุคลางมันซึก
เอ้ยเราจะปิ้นอยู่ขี่ซ้ายแล้วรถรถรถเบือด
วิ่งนะ
เออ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 
เออเออเออครับครับครับ
ครับครับครับเออเออ
Hàm tôi chim nè,
สาวยังอะไรปลาจะ มั้ง
tôi chim nè tay rằng mơ.
อืมเท่าไหร่หรอกเมื่อ
ลวกน่ะติระกูเลย
ครับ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 
เออเออ
นัดเต็มละละนำ มาแดงมาแล้ว
เออเออเออ
มาแดงมาซอยแล้ว
เออเออครับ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 เออ
คุณ
Thảo tôi khi tôi khi là thảo này.
มาแดงมักสุดมาแดงเนี่ย
เออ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  เออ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 
อืม
โอ้ดำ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 โอ้โอ้
มาอย่างตัวหนึ่ง มาอย่างบุครบเลย
เออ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 
โอ้เต็มที่ซองมาเลยพี่ เนี่ย อยู่นี่ได้แล้วตัวหนึ่ง ตัวที่สอง
Ok.
ได้ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ลองแล้วล่ะเลยเจ้านี่
จะเลยเป็นติ๊กเลย โอ้โอ้โอ้
ติ๊กมันนะ
มาดำอะไรก็บ่ทัน โยเทเลียนเยอะเลยโอ้รวย
เจ๊สิ ร้องนะ
แต่นะ
โอ้เต้โต๊ะเลี้ยนเอาไว้เผื่อนไม่ยอมนี้
เอามาออกบิ เอาดึงออก เครื่องนี่เครื่องเครื่องนี่กันเลย นี่ โคตรเครื่องนี่
เฮ้
ชอบ
เครื่องนี้เยโต้เพื่อนเออ
เงาะสอบปุ๊กกันเลย
ไหนยามไหนปกตีแล้ว
ลงเรือแล้ว ลงเรือนี่นี่
ดึงออกมาได้เลย
แล้วเนี่ยมัน
คาน
มีดเลย
มีลงเท
มันมีดเลยนะตู้มันอ่อน
ซอสลาดมั้ง
เฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
นั่นน่ะรถ
มันมันเลยมาแดง
ครับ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 
มาดำมาหน่อย
ครับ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 
ไหนกันปุ๊กเลยนี่
เออเออ
โอ้รวยแล้วเนี่ย
เฮ้ ชักมันพันมี เท่านั้น
มาครบแล้วแต่มาเอานะ
เฮ้ยมีดเนี่ย อืมรักคมไหม
อืม
เฮ้
อืม
เจาะละลุงลุยเลย เฮ้เฮ้
โอ้ เฮ้ มันบันทึกกันในสองตัวนะ
แล้วมันไม่พา
นี่เขาลงลุยนะกันนี่นักลงลุยเนี่ยเจาะคุณเชื่อ
พุ่นอะไรพุ่นมา ยานมันเข้านี่นะเขตนี้มันมีหินยานมันเข้า อะไรมันก็วัดแทนนะตัวมานี่มันบนเรียนซาพดมันเมื่อย มาดำเอานะ
ชักเชืองนะลุงพี่มี่ ชักเชืองนะลุงพี่นี่ เฮ้ย เออชักจังนะ
มันโอ้ยมวยเอาวัน นี่จักเชียงแล้วมาได้ไงมี
เซ่เซ่
ตีลงมวยนั่นจานร้อง
เปล่า
เฮ้ย
เปล่า
เสะ
แก๊กซอยในการอ้วยมือ นะครั้งนะ ตักหนักใครกันเนี่ย
ออกแล้ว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 ระวังมือเด้อป้า ตัวใหญ่เท่ใหญ่ว่ะ
มิดปุ่มปงอันนี้นะนำไว้หมู เซ่
ตัวใหญ่แท้
ปุ๊บอื่นจุดเส้นอันนี้เออรังละ
รับอ้อย
ปล่อยตีลงนิ้วเอ้ยเจิม อ่า พอ อย่า
ไปไปไป
มาที่cái sợ xế xế
คันมือ
จอดจอด
ว้าระดับสองโล สองโลสามโลละ
ตัวใหญ่แล้ว
มีจับเกลียวขึ้นนะมี นี่แก้วนี่จับไว้ เขียขี้ อ่า อ่ะขึ้นต้นไม้
โอ้โหเด็กคงแท้
เฮ้ย
ไปพายโบ
พอแล้วพอแล้ว นี่มันเริ่มไหลอยู่นี่มา นัดเตอร์นั่นแหละ มานี่ก็ มาแดงมาดำเน็ตเลย ตีนฟันใหญ่เฮ้ยจระเข้บ่
เปล่ายังไง
มีลุยมี อย่าแต่งในจับมือเพียงละแค่ หุ่น อ๋อ
นายคนเชาะเอ๊ะ
ชก
เนี่ยตีนะบ้างไงมี ยังได้ชง นี่มันถุงตีอันนี้นะ
อ๋อเต็มที่สอง ไงเลยเต็มที่สอง ไปเดี๋ยวจะหาเมือทางพุ่นอีก โอ้มันมันเลย เดี๋ยวมีโซน เต็มใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมื้อนี้
ลุก
อ๋อ ลมอย่างโดนเนี่ย ครับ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 อ่ะ อืม
แน่หนักโคตรตั้งด้านไหน
งานอ่ะตัวมือถ้าเสาะหยัดนี่นี่นี่จุ นี่มันจุลุอุ้มนี่นี่มันนั่งลุนี่
อืมเดี๋ยวเจอวันนี้
ดูแล้ว
อีชูริส่วนน้องผุไหม
นี่ขาลงผีปลาจะครบ
ไหนใหญ่ยอดเอาอะไรสูงกี่เต้นแนบอีกปุ๊บ
นี่จะรอตู้นี่นี่ <laughs> วันนี้ยากจะรอตู้สู้
อืม
อะไรน้องไม่ใช่อะไรน้องมามันจะ อะไรอ่ะ <laughs> สุดยอดอยู่ในมีจำปงเลยอ่ะกันก็ยืดได้ว่าผ่านตัว
อืมสุดยอดสุดยอดไป ลุยต่อมีจับไป
อ๋อ เดี๋ยวกันดูด้วย จับมีจับชู จับไทย
บ่ได้กินน้ำหมดมือหมดเว้นเลย อยากดื่มน้ำมากมากเลย
โทนก็
ดื่มไหมดื่มให้หลายๆนะ
อยู่ก็เต็งในแล้วกันนี่ไอ้ นี่เป็นลูกอยู่ก็
กินให้หลายๆเลย นี่มันบ่ฮ้อนปานใดนะมันเนี่ย คันมันฮ้อนโอ้ไปบ่ได้แล้วมานะ แดดออกมันไปมันเมื่อย โอ้ย ตกก็บ่ตกตกก็บ่ตกฝน
เจ๊เจ๊ อืม
คอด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  ซักเลยยัง เห็ดฐานดำ คอดไหมมาแดงเลย โอ้จะแดงนี่ก็ คอดคอดคอด จะได้เมื่อบ้านแล้ว กำลังจะกลับบ้านแล้ว โอ้ยหดบ้านพุ่นสมืดแล้วละ บีเปีตัวหนึ่งหกเปีตัวหนึ่ง หกเปีตัวหนึ่ง อืม บีเปีทั้งสองแพ้แล้ว หนักเลย ตัวหนึ่งสองกิโลปลายแล้วนะ สมมติมี อย่าดมมือ โอ้ฝนนี่ก่อนเนาะ แฉะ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 อีกแล้ว อืมไม่แย่ เป็นหลักโครักขี ฟ้าหยอยังไม่หนูคัดผุดมา หนักเกินเอ็มตูดแล้วไม่ว่าคัดขุยเนี่ยนะ นะว่าไปตำตูดน้ำตูดน้ำดอกผืบสิว่าหยอสินะ
เปียกคลื้ม
เนี่ยนุ่งตุนหนีสู้โดกินี่ ของแท้ของแท้พี่น้องเมืองแม่ทุกคนโอ้เจอของแท้แล้ว
อืม
นี่ อ๋อ มีแต่โอ้บงามเลยเนาะ
ตันอยู่ผมเมียงเงินครับ
จักบูดนะ โอ้ตำเจียวคักโว้ตัวนี้นะ โอ้
ตักออนเอ็ดอม
ปาดเหรอ
ได้แล้วของกินแสบนะนี่ของแสบตัวนี้อ๋อ นี่ กลัดเลย เย็นเลย
ละสี นมกำลังเนาะ
นี่ ทุกที
อ่าคือน้ำมันท้า
อ่าทุกอย่างก็ทุกอย่างแล้วตลาดก็ลองเทอยู่ไหนปรือสิแล้วนะ
ปิดดูกันนะ
ตรงมันเนาะ
ดีเสียลงเล่นจีทุกอย่างเลย
ยังน่าไปเจอ
แต่ทุกอย่างเนี่ยมี
เดี๋ยวคือ ไปจับไหม
มีปีเราด้วย
เดี๋ยวจับ
โอ้
กูตัวคุณนะ
เออดูนี่แกอย่างนี้ดูพี่ว่าไง
ตื่นนะอู้อันแก
มันอยากบูดแล้ว
ปัดมีปัดเจาะนะ ปัด
นี่
Thằng khí là cái on mới sớm.
เอาอยู่พุ่นมั้เอาพุ่นน่ะ มันเรียนอีกวะ
Nước nước.
พุ่น
ยำสด
ตัดตีกันหนักวักเลยดิ เก็บเห็ดนะมี หนักวักแล้วนะ สองอัว
Sợ mù. Sợ ủa.
โอ้
Con na là con nặng ôn. Đây là suốt ai ta suốt.
ตายก็ย้อนถือนะอย่าตูดเนาะ อืม
Về được cái à.
พุ่นอยู่พุ่นอย่างเต็มเลย อ๋อเนาะพุ่น โอ้ของแท้นี่นะ
Có cái lo.
อยู่ให้ปืนหินมาตาสุกเปอร์อีกแล้ว
พูดยอม
Gá khỏi vài chú.
โอ้ได้ของกินหลายอย่างนี่นะนี่นะ เริ่มจะเน่าแล้วเนี่ยนี่นะ คันโบไปเห็นมื้อนี้นะถือว่าบ่ได้กินแล้ว
Ý, nó mình lên tay. Thì mình có mình
ไป ลงไปเบิ่งตุ่มมาเฮาอยู่พุ่นก่อน เฮามีหยังมาดำมาแดง กวาดถุ่มบล็อกกันนะ กวาดไม่ช่วยเหรอ คิดว่ามันเลียน มันเลียนอ่ะ เอาไปทางพุ่น วัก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 ทางพุ่นเลย ไปตะเกียงพุ่นก่อน Yeah.
Nè bèo, là tiền.
ตัวใหญ่แล้วตัวเนี้ย
Cái là lạc theo mươi là
นี่ตุทุ่มดุดนี่เนี่ย
đi đi qua đi.
Thùng tôi lại.
อืม มาเฮาไปฮอดจนมัน มิดเลย บ่ฮอดตัวบ่มัน มันตัวเล่นนะโมเมน เบิ่ง มาก็เมื่อยแล้ว มือเว้น
Hôm nay là khách là cho mừng.
อืม ดังฟืนดังไฟในครัวนี่ เฮ็ดพูดแบ่งกันนี่ล่ะเบื่อมานเลย บัดเดียวเลยสบาย เก็บฟืน ใส่นี่ คุณไอบียังไปเอาใบตองพุ่น เอาไว้เฮ็ด บนตกพูด ผักอยู่ไว้น้ำไอ้นี่มันอยู่พุ่นมา สองแต้มสองแต้มวันนี้ มาดำเฮาจัดอีกแล้ววันนี้ จัดเต็มเต็มแรกวันนี้ มา
Mà cáiนี่เต้กันเออ มา รักนี่
มาดำจัดแต้มทำอิฐมื้อนี้ หนึ่งแต้ม สวยๆเลยพุ่น มาดำเฮานะพุ่นนำพุ่น นอนอยู่พุ่นจางกลางพุ่นเลย ไล่ผู้เดียวเลยพุ่นมาแดงไป ไปก่อนนะมาแดงมาดำ ไล่ผู้เดียวได้ผู้เดียวเลย ตัวนี้มันบ่มาตัวเนี้ย
โอ้รู้ยรู้ย
มัวแต่ไปหาตัวหมูมาตัวนี้
หมดละร้อง
มันละร้อนดู
เส
nó nè phần hẹ bé tôi nói năm điểm bố.
มาอันเถียวปึ๊กนะ นะ อ่าเหี้ยเผื่อดมเป็นตีสิ
ใช่ใช่ใช่
ล้างทำความสะอาดก่อน จะมืดแล้ว ห้าโมงหกโมง ตกปูดแบ่งกันเรียบร้อยจะมาบ้านแล้ว บรรยากาศ มืด มืดอยู่ป่าอะไรอย่างเงี้ยเลย เอาจบคลิปสั้นนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อ ลุ้นเบิ่งคลิปต่อไปเด้อว่าจะมี ตัวแลนและตัวหมูปลาเถื่อหน้าอาจจะมาเนี่ย อ่ะเจอกันคลิปต่อไป